ชมพู่นอนแล้ว
น้องฝ้ายยังอยู่ไหมน้องฝ้ายอ่ะ
ชมพู่นอนแล้วด้วย
ระวังหัวระวังหัวระวังหัว
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับเอ็มจากช่อง SlowDrive นะครับวันนี้วันที่30 เมษายนนะครับเรากำลังเตรียมตัวไปเที่ยวนะฮะ หยุด3วันนะครับวันแรงงานเราเป็นคนใช้แรงงานก็ออกไปพักผ่อนกันหน่อยนะครับ ก็ การเตรียมตัวไปเที่ยวครั้งนี้ผมเอาแอร์เคลื่อนที่ไปด้วย นะครับเพราะว่าเช็คสถานที่แล้วเนี่ยที่แคมป์323เมืองกาญนะครับเขามีไฟให้เสียบนะครับคิดค่าไฟเพิ่มนะฮะใกล้มากครับที่นี่130โลจากกรุงเทพครับอยู่ติดริมน้ำนะฮะมีกิจกรรมมีเรือมีอะไรให้เล่นนะครับเราก็จะพามีพี่มี่เอาเจ็ตสกีไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นเรือกันที่นู่น การจัดวางก็เนี่ยแหละครับ ผมจะไม่ได้ติดแอร์บ้านนะครับผมก็คือถ้าไม่ร้อนจริงๆก็จะไม่เอาแอร์ไปแล้วก็วางไว้อยู่อย่างนี้แหละครับซึ่งมันพอมีพื้นที่ถ้าเกิดว่าเราทำห้องน้ำไปเนี่ยพื้นที่มันจะน้อยลงและพื้นที่วางของมันจะน้อยลงใครๆจะคิดว่าบัดดี้มันใหญ่นะครับคือจริงๆบัดดี้เนี่ยมันก็เท่ากับหัวจรวดเท่าเออร์แวนความกว้าง150เท่ากันหมดครับแต่ว่ามันดูใหญ่กว่าแค่นั้นเองแต่จริงๆพื้นที่ใช้สอยคือเท่ากันเลยนะฮะ เนี่ยครับถ้าไม่มีห้องน้ำเราก็จะได้พื้นที่วางของเยอะ ในส่วนของที่นอนนะครับวันนี้เราไม่ได้ปรับเป็นที่นอนไปเพราะว่าระยะทางใกล้ๆคงไม่จำเป็นจะต้องจอดแวะนอนนะครับแล้วก็เป็นที่นั่งนะครับแต่ว่าก็ไม่มีคนนั่งอยู่ดีเราเดินทางกันแค่2คนนะครับก็ดีของเตียงประเภทนี้ก็คือตรงกลางเนี่ยมันสามารถเดินได้แล้วก็วางของก็ได้นะครับใต้เตียงก็ยังเก็บของได้เยอะนะครับ แล้วข้อดีของเตียงของผมที่ใช้เป็นโครงเหล็กเนี่ย คือสามารถคลายน็อตเกลียวปล่อยนะครับคลาย4ขายกออกได้เลยนะครับสำหรับใครที่กังวลเรื่องเวลาจะไปต่อภาษีจะต่อไม่ได้นะครับ ยกออกได้เลยนะฮะ ง่ายๆแค่นี้เองครับโอเคเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วนะครับเจอกันครับ ออกกลางวันมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เราถึงชอบออกกลางคืนไงออกกลางวันก็เจอรถติด แดดร้อน ติดฟิล์มมานะเขาบอกว่าฟิล์มใสแต่กันร้อนได้ก็ดันไปเชื่อเขา ร้อนไหม
ร้อน
<laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงที่ 323 แคมป์แล้วนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะขอเข้าไปทักทายเจ้าของสถานที่หน่อยนะครับ เพราะว่าเห็นว่าเขาในที่ลานของเขาเนี่ยก็มี campervan ซึ่งเป็นน่าจะเป็นรถของเขาแหละ แล้วก็จอดเป็น slow bar ขายกาแฟด้วยนะครับ มีทั้งโฟกแล้วก็ ตัวที่ว่าทำเป็นร้านกาแฟเนี่ยผมเคยเห็นในโซเชียลบ่อยๆนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวเราจะขอเข้าไปทักทายเขานิดนึงนะครับ รถคันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะฮะ แล้วก็สะดุดตามาก เคยเห็นใน Facebook บ่อยๆนะครับคันนี้ ทำเป็นร้านกาแฟนะครับโอ้เป็นไฮไลท์เลย นี่มีสติกเกอร์เราด้วยนะครับ พี่ออฟ เคยขอสติกเกอร์เข้ามาในเพจเราใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้พี่ออฟนะครับเป็น
สวัสดีครับ
เจ้าของสถานที่ที่นี่นะครับ
ครับ
แล้วก็คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้เรานะฮะ รถสวยมากพี่
ครับ
วิ่งได้ปกติพี่ก็นอนในนี้เลย
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่323แคมป์นะครับ
323แคมป์ก็ค่าบริการถ้าเกิดเป็นเต็นท์หลัง ก็คนละ150บาทนะครับถ้าเกิดมามีเต็นท์มาแต่ถ้าเกิดเป็นรถ camper หรือเป็นรถบ้าน rooftop เต็นท์ก็คนละก็200บาทถ้าเกิดว่ามีเสียบแอร์เพิ่มก็เพิ่มคนละ120บาทครับ ครับประมาณนี้ครับคร่าวๆครับมีปลั๊กไฟมีจุดให้เสียบปลั๊กไฟครับ
มีคายักอันนี้ก็เล่นได้ใช่ไหมครับ
ใช่ เล่นได้ครับ
ค่าละคิดยังไงฮะ
เรือคายักก็เป็นชั่วโมง150ครับ มีเสื้อชูชีพให้พร้อมครับ ครับขอบคุณครับ
เมื่อ2 ปีที่แล้วเราก็เคยมาพักที่นี่นะครับ ตอนนั้นเป็นงานคอนเสิร์ต River Camp
ใช่ครับ
สถานที่กว้างจัดงานได้เลยใช่ไหม
ได้เลยครับ
เห็นว่าพี่จะจัดงานวินเทจ
รถโบราณใช่ครับ นับตั้งแต่ปลายปีครับ
ปลายปีนะฮะจัดงานรถวินเทจคิดว่าเราคงจะไม่พลาด สถานที่ก็ไปถึงนู่นได้เลยนะนะสมุทรไทย งานที่จะจัดเนี่ยกว้างไปถึงนู่นเลย
รองรับคนได้เป็นหมื่นครับประมาณหมื่นได้
รองรับคนได้เป็นหมื่นนะ
ครับ
SlowDrive มาจัดไหม เอาสัก100 คนพอ ปกติรถไม่ได้เข้ามาจอดตรงนี้นะครับเราขอพี่ออฟขออนุญาตเขาเข้ามาก่อนถ่ายให้มันดูเป็นสวยๆนะเรามาเยือนมัน จะได้เจอครับตอนนี้ พี่ออฟเขาติดลูกค้าแล้วมีลูกค้ามาซื้อกาแฟแล้วเดี๋ยวเราต้อง ย้ายไปจอดตรงจุดจอดรถนะไปดูว่าพวกเพื่อนเรามากันหรือยัง ตอนนี้เราก็ย้ายรถมาที่จุดจอดรถแล้วนะครับเพื่อนๆเรามากันแล้วนะวันนี้มากันหลายคันนะครับ มีพี่เอ็มพี่ปาด พี่ไก่พี่ลี่ น้าเหลิมนะครับมากันเยอะเลยวันนี้เดี๋ยวเราจะไปจอดริมน้ำ เมื่อตะกี้ที่ผมได้คุยกับพี่ออฟนะครับ ก็เลยมีไอเดียว่าเราอาจจะมาจัดงานที่นี่นะฮะโดยจะจัดร่วมกัน SlowDrive ร่วมกับ 323 แคมป์นะครับเพราะว่า พี่ออฟเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์เรื่องการจัดงานและ ปลายปีนี้เขาจะมีจัดงาน งานรถวินเทจนะครับเขาว่าสถานที่เนี่ยรองรับได้เป็นหมื่นคนแต่งานผมอาจจะไม่ถึงใหญ่ขนาดนั้นอาจจะเป็นงานเล็กๆนะครับแต่ก็ไม่เล็กมากหรอกน่าจะใหญ่กว่าครั้งที่แล้ว เพราะว่า เรากะว่าจะชวนศิลปินด้วยนะครับ พี่ศักดาอินคานะครับถ้าคนที่อายุ 40 อย่างผมยังไงฮะก็จะต้องรู้จักนะครับศักดาอินคา เขากำลังจะเข้ามาวงการ campervan นะครับเขาจะนำรถมาให้ผมทำแล้วเราได้คุยกันแล้วนะครับพี่ศักดาเขาก็มีไอเดียนะว่า เขาอยากจะจัดงานคอนเสิร์ตเป็นแนวแคมปิ้งสถานที่เนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับ งาน SlowDrive นะครับผมจัดมา3ครั้งแล้วถ้าจะมีอีกครั้งหนึ่งครั้งที่4เนี่ย มันจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมกว่านี้อย่างครั้งที่1เรานัดเจอกันเฉยๆครั้งที่2ก็สมาชิกเริ่มเยอะขึ้นครั้งที่3เราก็เริ่มมีดนตรีมี folk song ครั้งต่อไปเนี่ยก็กะว่าอยากจะมีศิลปินนะครับพี่ศักดา ที่เขาจะเข้ามาแจมกับเรานะครับ ดูสถานที่นี้นะฮะ ถ้าเราจะจัดจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้หมดเลยนะครับตรงนี้ ใช้สถานที่ได้หมดเลย รองรับเป็นหมื่นคนนะฮะ แต่ว่า campervan ของเราเนี่ย ที่ตั้งเป้าเอาไว้อะกะว่าสักประมาณ500คัน
500 คันเลยเหรอ
500คันดิ
โอ้โห
<laughs> คิดใหญ่ไปปะ ไม่ ยังเราต้องมีค่าศิลปิน ค่าเวทีซึ่งถ้าเราจัดเล็กเนี่ยงบประมาณมันไม่พอ จัดเล็กเราเก็บ คนละ1,000เงี้ยบางทีมันก็แพงเกินไปถ้าจำนวนคนเยอะเก็บสัก500ครับคือเราจัดเพื่อ ความสนุกแต่ว่าเราก็ไม่อยากขาดทุน นะฮะ เนี่ยมันเป็นไอเดียนะครับ ใครคิดว่าถ้า มันเป็นไปได้เนี่ย ถ้าคิดว่า งานนี้เป็นไปได้นะฮะ ลอง หรือว่ามีอะไรแนะนำนะครับ ลองแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เราจะพาชมสถานที่กันนะครับ ที่นี่มุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับ เขามีการจัดพ็อปสวยๆนะฮะตรงนี้เป็นกองไฟสามารถมานั่งล้อมวงได้ นี่ก็เป็นรถของพี่ออฟนะครับ เขาก็เป็นสายวินเทจเลย เล่นรถตู้เก่ามานานมากแล้ว เห็นว่าคันนี้เขาอยู่กับเขามาเกือบ 20 ปีแล้ว ส่วนตรงนี้เป็นลานริมน้ำนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถมากางเต็นท์ตรงนี้ได้ ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะครับ หรือว่าใคร มีเรือนะครับ มีเรือมีเจ็ตสกี สามารถลากมาได้ ตรงนั้นจะมีท่าเรือสำหรับลงเจ็ตได้นะครับ เนี่ยฮะ น้ำเนี่ย แม่น้ำ สายนี้นะครับ จะแยกมาจาก แม่น้ำแควใหญ่ตรงนู้นนะครับ แยกเข้ามา สามารถพายเรือเข้าไปได้ข้างในนะครับ แล้ววนออกมา วนรอบเกาะนะฮะประมาณ1 ชั่วโมงเนี่ยฮะวนเข้าไปทางนี้แล้วกลับมาทางเดิม ประมาณ1 ชั่วโมง เขามีเรือให้ใช้หรือว่าใครจะเอามาเองก็ได้นะครับ ที่323แคมป์นะครับเขาจะมีท่าให้ลง พวกเจ็ตสกีลง SUP board นะฮะพายคายัก นะฮะ จะมีพวกนะฮะจะมีชาว SUP board ตอนเย็นๆเขาจะเข้ามา จอดพักกันตรงนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยตรงนี้เขาจะทำเป็น ออกแนวชายหาดนะฮะ เนี่ย ขุดหลุมเอาไว้เตรียมปลูกต้นมะพร้าว ทำเป็นแนวชายหาด พี่มี่นี่เขาจะมีคอนเทนต์ตลอดนะทุกทริป
เสียบไหนเหมือนกันใช่ไหม
ไม่รถก็เรือต้องมีอะไรพังสักอย่าง
ไม่ได้พังเขาเรียกว่า modify
อ๋ออันนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการ unbox เรือคายักเป่าลมกันนะครับ สั่งมาวัน ใช้วันนี้วันแรกเลยนะฮะ นี่เราจะมาลองเล่นตรงนี้ เรือคายักเขาก็มีให้ใช้นะครับแต่ว่าไหนๆเราเอามาแล้ว จะได้ลองของไปด้วย เล็งไว้นานแล้วครับเมื่อก่อนมัน 6,000 กว่าบาทแต่อันนี้มันลดเหลือ 4,500 นะก็เลยรีบซื้อเลย นี่นะครับในชุดจะมี ที่นั่งนะครับอันนี้เป็นที่นั่ง นั่งได้2 คน แล้วก็เรือ มีปั๊มลม แล้วก็มีพายมาให้ด้วย2 อันนะครับ 4,500 บาทนะฮะคุณภาพไม่รู้ยังไงเดี๋ยวจะลองเล่นดูอีกทีหนึ่งครั้งแรกแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่านะฮะจะไปดูกัน นี่มี SUP board มาเต็มเลยนะครับ
เล่นน้ำได้เย็นสบาย
เย็นนะ
ครับ
ชิลดีจัง ตอนนี้เราอยู่กันกลางแม่น้ำนะครับแม่น้ำแคว นะเป็นกิจกรรมพายเรือที่ ค่อนข้างจะส่วนตัวนะครับเพราะว่ากิจกรรมพายเรือเนี่ย ทางชมพู่เขาจะไม่เอาด้วยเขากลัว ผมก็จะได้มีเวลาส่วนตัวสักทีนะครับ ชิลมากครับ ตรงนี้มีที่พักนะครับมีแพริมน้ำ หรือตรงตึกนู้นก็เป็นโรงแรมนะครับ โรงแรมนทีริเวอร์ฟรอนต์นะฮะ ถ้าใครคิดจะมาพักผ่อน ใกล้ๆกรุงเทพนะครับแนะนำเลยที่นี่130โลครับ สวยมากครับวิวตรงนี้พระอาทิตย์ตก กลางแม่น้ำชิลๆครับ เรือยางมันดีนะมันนอนสบายเนี่ย มีที่พิงหลัง ถ้าเป็นคายักไฟเบอร์มันนอนอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยไอ้นี่มันนอนได้สบายเลย โอ้แล้วดูวิวข้างหลังดิครับ แหม มันโคตรได้ feel เลย ดีนะทำงานเหนื่อยๆ มาปลดปล่อย นี่ผมยังมีรถค้างอยู่3คันนะครับ มีคอมพิวเตอร์ส่งรถวันที่13เดือนนี้นะฮะก็ยังพอมีเวลาอยู่ มี หัวจรวดก็ใกล้เสร็จแล้วแล้วก็หัวจรวดอีกคันหนึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่ตอนนี้พี่ชัยก็ ทำอยู่นะครับเรามาเที่ยวเราก็ยังให้ มีพี่ชัยคอยช่วยทำอยู่นะครับ มาพักผ่อนบ้างครับ พอเราพายเข้ามาที่คลองแยกนะครับมันก็ จะสงบนะฮะ เปลี่ยน feel ไปอีก feel หนึ่งพระอาทิตย์จะตกตรงนี้นะครับ พวก SUP board จะเข้ามาถ่ายรูปกันตรงนี้เยอะนะฮะ ถ่ายรูปย้อนแสงจะสวยมาก
นี่ครับนี่
คนแรกที่สัม
อ๋อ
คนแรกที่จะสัมภาษณ์เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ธนัท
เชฟเข้ามา
นี่
เชฟ
สัมภาษณ์ทางเสร็จสัมภาษณ์บอล
นี่เมนูสร้างชื่อเลยนะ
สร้างชื่อ
สร้างชื่อเลยนะ
เสียง
อืม
อร่อยครับ confirm โอ้โหอร่อยมากเลย
นี่ถ้ามื้อนี้อร่อย มื้อต่อไปต้องทำแล้วนะ
พริกครับพริกอร่อย
แน่ แตงกวาด้วย
แตงกวา
นี่
อร่อยทุกอย่าง
แตงกวายังอร่อยฮะ
เห็นไหม
เดี๋ยวแขวนเอียบเนี่ยนะเราสองคน
โชว์หมูหวานหน่อย หมูหวานนี่เคี้ยว3 ชั่วโมง
โอ้โหหวานหวานชอบมากเลย
ขอบตาครับ
หวานหวานอย่างเงาะโรงเรียน
ที่นี่พวกนานาเขาจะนอนกันแล้ว
ไปไหนหมดแล้ว
ต่อดิ
ต่อไหนอ่ะ
ที่จัดให้
เหลือมีน้ำแข็งนี่นะหน่อยไปทำน้ำแข็งนี่
นี่
ลา
เจอหน้ากูจะทิ่มให้
โอ้โหพี่การ
ไม่อยากรู้
ที่
พอกันที
มีอะไรเด็ดพี่มีอะไรเด็ด
มันต้องมี
มีนะ
มันต้องมีแสงสี
ชมพู่นอนแล้ว
น้องฝ้ายยังอยู่ไหมน้องฝ้าย
ชมพู่นอนแล้วด้วยเดี๋ยวจัด
แล้วพรุ่งนี้เช้าพูดประกวดพี่นะ
ไม่โกงไม่โกง
อันนี้
เดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อ
ตัวท็อปเลยไหม
แก้วนี้ก่อนแก้วนี้ก่อน
ตอนนอนไว้ปิด
ไปต่อ
แข่ง
เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวเกรงใจเขา4 ทุ่มแล้วเดี๋ยวไปต่อข้างนอกดีกว่า
เพราะเราพักในแคมป์เราเสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวเราไปข้างนอก
บอกน้องฝ้ายมาหาพี่ที่นี่ได้ไหม
ยาว
เข้าตัวเมืองเลยนะเด็ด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 
รับรองหัวตอดปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลย
ทำไมเรา
เสียงเสียเสียงเสียไปยังอ่ะ
ไปเลย
เอ้า
ไปยังอ่ะ
ไปเลย เดี๋ยวพี่ๆนะผมขออนุญาตเดี๋ยวพาเอ็มไปต่อ
ระหว่างพี่กับร้านมึงเนี่ย
ไปแล้วนะ
มึง
โอเค
มึงไม่รักพี่มากกว่าร้านมึงเหรอ
ใส่เสื้อรถพี่แหละรถพี่มีเสื้อ
โอเค
แล้วขออนุญาตทุกคนนะครับ
โอเคโอเคโชคดีโชคดี
น้าเหลิมน้าเหลิมนอนแล้วไม่เก่งไม่รบกวนไม่รบกวน
พี่อ้อยเจียวไข่เจียวนะผมไม่เจียวนะ
เดี๋ยวผมไปต่อที่อื่น
เดี๋ยวว่ากัน
ร้านนั้นไม่ให้เอาเครื่องดื่มเข้าต้องไปเปิด
แล้วมึงไปแล้วมึงถอดเสื้อใหม่
เฮ้ยร้านนี้ถอดเสื้อได้
ไปไปไป
เอ้า
เฮ้ย
ร้าน
เอ้า
นี่ตกลงร้านนี้เหรอ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you นี่เรามาต่อร้านอะไรนี่ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไร
Happy
ชมพู่คาเฟ่
ชมพู่คาเฟ่นี่มีเด็ก PR ต้อนรับแขกด้วยนะ
โอ้เซอร์ไพรส์
โอ้โหเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จริงๆอ่ะ
นี่วันนี้เราจะรีวิวรถพี่มี่ด้วยเอารีวิวแบบจริงจังเลยนะ
โอเคครับ
นี่เป็น feel คาเฟ่เนี่ยร้านต่อพี่มี่เขาจะมาชวนต่อที่นี่แหละรถเขา
แต่เจอเซอร์ไพรส์กลับ
เป็น feel คาเฟ่เขาจะเซอร์ไพรส์เราเราเซอร์ไพรส์กลับ
โอ้
น้ำตาไหลเลย
อ่ะเปล่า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 
บาดเจ็บโควิดไม่เปล่า
โอ้ยพี่เป็น2 รอบแล้วไม่ติดหรอก
รอบเดียว
ไม่
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ไฟดาวไฟดาวมาไฟดาวมาด้วยไฟดาวมา
เอาเราออกไปรอข้างนอกต่อ
นี่เป็นร้านต่อเราไม่อยากรบกวนใครแล้วก็ปิดประตูตรงนี้
รถฟังเพลงรถได้ครับ
ตึมตึมอยู่ในนี้นะ
เปิดเพลงก่อน
เดี๋ยววันหลังเรา
แสงสีเสียง ตีด้วยมาแล้ว รีวิวรถแนวใหม่ อันนี้รถพี่มี่ อันนี้เราไม่ได้รบกวนใครนะครับเพราะว่า เปิดดังแค่ไหนก็อยู่ในรถไม่ได้ยินเลย นี่คิดถึง feel
ตรงนี้แหละ
นี่คิดถึง feel แม่นาคเลยนะ <laughs> รออยู่ที่ตลิ่ง นี่พี่ไก่ประเดิมแล้ว นี่นะ รถผมใช้แอร์เคลื่อนที่ มันก็เย็นใช้ได้นะนี่ไอขึ้นแล้วนะ เนี่ยไอขึ้นแล้วนะ ไม่ธรรมดานะครับ แอร์ AJ 9000 BTU ยังใช้ได้ครับ นี่เย็นฉ่ำ ขณะนี้เวลา 1:30 นะครับ เราไม่ได้รบกวนใครนะครับ เพราะว่าวันนี้ ไม่มีแขกคนอื่นเลยนะฮะเราเหมาลาน ก็ดึกได้น้อยนิดนึงแต่ว่าเสียงก็ไม่ได้ดังมาก ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถแล้วนะครับ ใช้แอร์เคลื่อนที่ AJ 9000 BTU หนาวนะครับหนาวใช้ได้เลยเนี่ย รถไอขึ้นเลยเนี่ย เดี๋ยวจะนอนละ
ตื่นมามันจะขมคออันเนี้ยดี โดน โดนถ่ายอาหารหน่อย ไอ้มีเสียงด้วย
ขออนุญาตยังนี่บินโดรนขออนุญาตยังเนี่ย โอ้โห ระวังหัวระวังหัวระวังหัวปุ๊ก
วันสุดท้ายที่ 323 แคมป์นะครับ แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ก็จะมาให้ดูนี่ว่า อันนี้คือห้องน้ำผมนะครับ ก็ง่ายๆ เป็นห้องน้ำนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะให้ผมทำห้องน้ำผมก็บอก เสนอเนี้ยเป็นทางเลือกที่มันง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปทำในรถ สำหรับถ่ายหนักถ่ายเบาหรือจะอาบน้ำ ก็สูบน้ำขึ้นมา ส่วน ส้วมเคลื่อนที่ของผมเป็นแบบนี้ครับ ง่ายครับ ปิดฝาสนิท นะฮะ ถ้ามา2คนก็แยกคนละถังไปเลยสำหรับทริปนี้เรามากัน7คันนะครับ กลับไปแล้ว2ก็ยังเหลืออยู่ด้วยกันอีก5คันนะครับ เรามากันเยอะๆเนี่ยมันพึ่งพาอาศัยได้นะครับ อย่างผมวันนี้ไม่ได้เอาลืมเอากล่องไฟมา แล้วก็อาศัยไฟจากน้าเหลิมนะครับ กินข้าวก็กินจากครัวน้าเหลิม นี่ได้ปลามาจากเสียเด่นนะครับ กระชังปลาที่เมืองกาญ แล้วก็สตาร์บังนะครับ กาแฟตรงนี้ เราก็ไม่ได้เอากาแฟมาก็เนี่ยครับ ก็กินกาแฟที่บ้านนี้ แต่ถ้าใครที่จะมาคนเดียวรักสันโดษนะครับ อาจจะต้องเตรียมของเยอะหน่อย แต่เรามาหลายคันมันพึ่งพาอาศัยกันได้นะครับ แล้วก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากนะครับ <laughs> ใครกำลังมองหาสินเชื่อนะฮะสำหรับจะไป ตกแต่งทำ campervan นะครับ ติดต่อเชฟมี่ของเราได้นะครับ ทักเข้ามาใน inbox นะครับเชฟมี่ของเรายินดีให้บริการนะครับ UOB ดอกเบี้ยถูกครับ